โอเคไหมคะ
อืม
พี่เตยจะได้ไม่ซีเรียส
อืม
เราก็พยายาม
ก็เดี๋ยวตอนบ่าย ประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสาม
ทำไมผมอารมณ์เสียอารมณ์เสียรู้ยะม่วง
<laughs>
เขาตั้งใจ
เข้าใจ
예
ว่าโทรค่อย
เข้าใจ
ผู้หญิงพูดอะไรอ่ะม่วงไปโทรมาแต่ว่าโทร
<laughs> ขอน้ำหน่อยออยขอน้ำหน่อย
ไม่มาสิ ฮะ
พอดีเมื่อวานนี้ที่ช่วงจองรถแล้วเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวมาถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวจะโทรบอกก็เงียบเลย
ค่ะค่ะเข้าใจพี่แหม่ม
ไม่โทร
อ๋อเขาไม่โทรเลย
แล้วก็
อืมไม่โทรแล้ว
เขาทำอะไรช้านิดนึงเจี๊ยบอะเพราะว่าพี่แหม่มก็มาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดก็ได้ยินอยู่
อ่าเพราะว่า เขาก็จะคอยไงเขาบอกว่าใจหนึ่งเขาเร่งรถเขารู้แล้วว่ารถคันนี้ไปเมื่อไหร่แต่พอคนนี้บอกว่าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งรถจะได้นะพอมาถึงเวลาเขาบอกว่าเดี๋ยวเช็คสต็อกให้
ค่ะ <laughs> จ้า จ้า อ๋อ ค่ะ
야 수 야
ก่อน
ค่ะ
ที่นี่เราจะชิราชาบี
ดีครับ
เมียรถเมียเนื้อที่ออกไกอ่ะ
อ๋อมันเป็นศูนย์โตโยต้า
ที่อ่าวอุดมเหรอคะคือพี่แหม่มจะบอกว่าของ
พัทยา ตรงนั้นแหละตรงตึกคอมอ่ะตรงแหลม
เป็นเป็นตรงนั้นน่าจะมีอ่าวอุดมอะค่ะก็จะเป็นที่เดียวกันแล้วเขาก็จะมาเอารถที่นี่ไปสต็อกของพี่แหม่มจะคุมไว้สองที่ค่ะพี่แหม่มบอกว่ามีเซลล์เยอะ
ใช่ตรงตึกคอมปะ
ไม่ใช่ตึกคอมจะเป็นเจริญยนต์ค่ะ
เอ็มดีมุงกังไหนใช้อะดิ
เออเออใช่ใช่โตโยต้าเจริญยนต์
ค่ะ เจริญยนต์ค่ะ
เอ็มดีมุงกังจ้า
เออคนละส่วนใช่ไหม
<laughs> คนละส่วนกันค่ะ
คนละส่วนอืมคนละ
เร็วยะ
เดี๋ยว
ส่วน
เราจะเช็ครถให้ค่ะ
야 MD ปัจจุบันดีกว่า
ไม่เป็นไรมิสเตอร์โจก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่าย
<laughs> มิสเตอร์โจใจเย็นๆเดี๋ยวก็รู้แล้วนะ
아 콩가루리 ใจไม่ได้
<laughs> คนเกาหลีใจดีอยู่แล้ว
ใจร้อนยะ
คือตอนนี้มิสเตอร์โจต้องการยังไง
<laughs> จ้ะ มิสเตอร์โจต้องการแบบไหนคะ
ต้องการรู้ รู้วันที่เท่า
자
เดี๋ยวบ่ายเนี้ยถึงจะรู้ค่ะ
ไหร่อ่ะ
아니 10호기지 10제 10배 19 20
มิสเตอร์โจค่ะ 19 อ่ะมิสเตอร์โจอยากออกรถเป็นที่เท่าไหร่คะ
무한 티니지 1 2 3 4 5 6 7นี่เข้าใจอ่ะอันนี้พูด1อาทิตย์
อ๋อ
หนึ่งอาทิตย์
ฮะ
จ้ะจ้ะหนึ่ง week ได้มิสเตอร์โจก็คือเขาต้องการรถอยู่ประมาณนี้โอเคค่ะ
20 22 뭔가เข้าใจ23เร็ว
อ๋อ
cancel
เดี๋ยวเขาจะเร่งรถให้
ใช่ไหม
เดี๋ยววันเนี้ยจะได้คำตอบถ้าเกิดว่าเขารู้เรื่องอะไรเงี้ยพี่แหม่มจะให้ทาง
อ่าก็เดี๋ยวตอนนี้ มีขอล็อกเวลาสักบ่ายสองครึ่งใช่ไหมทันปะหรือบ่ายสาม
ได้ได้ ก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
เดี๋ยววันนี้บ่ายสามโมงบ่ายสามโมงเดี๋ยวเขาจะอธิบายว่าที่นี่ได้หรือไม่ได้ถ้าที่นี่ไม่ได้สตางค์คืน
수야
โอเค
100% 포 마이마야.
นะเขากลัวไม่โทรมา
어?
อ๋อเดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
พี่แหม่มโทรให้ค่ะ
วันนี้รับผิดชอบเอง
송 안 코이 레우야.
เดี๋ยวพี่แหม่มโทรให้เดี๋ยวเอาน้ำเนาะอย่างนี้หนูมีเอกสารนำบัตรอะไรไหมคะ
어? แล้วก็เชื่อปกติอยู่เอกสารที่
เออนิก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 
นะ
นิกเอากระดาษให้เจ๊แผ่นหนึ่งดิ กระดาษครับ
เร็วเร็วอยู่ผู้เรียนแท็กซี่ให้ปกติไม่ใช่
อะไรคะ
ก็บอกว่าปกติ
เออตอนนี้
แฟกให้ก็ได้แต่
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แหม่มทำให้เนาะ
ค่ะได้ได้
มีอะไรที่มิสเตอร์โจต้องการอีกคะเดี๋ยวพอดีน้องเขาช้านิดนึงขอโทษที
ก็เนี่ยแหละรถมีแค่เร่งเร่งเร่งรถวันเนี่ยแหละพอบอกว่าเดี๋ยวจะโทรมาเขาก็เริ่มกลัวแล้วเพราะเมื่อวานบอกว่าจะโทรเช็คมาแล้วไม่ได้โทร
จ้า อากระดาษครับ พี่แหม่มขอชื่อหนูเนาะเดี๋ยวพี่แหม่มจัดการให้นะคะ
เดี๋ยวเซลล์อันนี้รับผิดชอบช่วยดึงรถให้
รบกวน <laughs> ช่วยดูให้นะคะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนแล้วค่ะ
อ๋อโน เหมือน
ก็น่านี่สุดคิดได้ไหมก็น่านี่ที่นี่เข้มนิดจังเร็วอย่างนี่เหมือนกัน
ซื้อกับใครมาคะ
ชิราจะซื้อเร็วสิ
ปกติอะค่ะ
ปกติสี่จะซื้อศูนย์โตโยต้าไอ
ลองดูค่ะเพราะว่าแต่ละคนปฏิบัติงานก็ไม่เหมือนกันค่ะมิสเตอร์
เจริญยนต์
3 ปีที่แล้วเหมือนกันก็น่านี่เข้มนี่ที่นี่เช็คอินกันเนี่ยแต่ว่านี่
โจ
เหมือนกันแล้วก็
เอายังไงอะพี่แหม่มไม่เข้าใจ
ซื้อชิราจะซื้อเร็วสิ
เอาหน้าพนักงานก็คือหมุนเวียนวนไป
เขาเหมือน ก็จะมีเซลล์
ออกจากที่นี่ออกจากที่นี่ก็ไปอยู่ศรีราชาออกไปอยู่ทุกที่ค่ะแต่อันเนี้ยอยู่มานานแล้วก็คือจะรู้จักหมดถ้าถามว่าที่ไหนมันคล้ายๆกันพี่แหม่มขอชี้หน่อยค่ะ
อย่า ซื้อ นิสสัน นิสสัน
ครับ
สามาเทีย
พี่แหม่มก็ไม่ได้เรื่องอะไรของพี่แหม่มอะนะแต่พี่แหม่มจะมารับฟังให้
ค่ะ
แต่อย่ามาพึ่งว่าพี่แหม่มไม่ดีนะคุณสุเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ก็ถ้าเกิดไม่ได้ตามเป้าหมายตามนี้ก็
ก็เดี๋ยวค่อยให้เขาไปหาใช่ไหม
เดี๋ยวให้คุณเจี๊ยบเขาโอเคไหมเนาะไม่ต้องซีเรียสกัน
วันนี้
เราก็พยายาม
ตอนเช้าโอเช็คอินมิสเซสยุนเช็คอินพูดอะไรอะไม่รู้จิไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อเขายังให้คำตอบไม่ได้แค่นั้นเองน่าจะรออยู่ป่ะ
คือมันเป็นแผนกไงคะอย่างกับพี่แหม่มจะเล่าให้ฟังว่าแผนกเนี่ยก็คือไปต้องไปตามรถตามรถเสร็จแล้วเขาก็ต้องไปหาในคอมพิวเตอร์ให้เราว่าในคอมพิวเตอร์ที่ไหนมีมั่งพยายามจะเอาต้องเน้นสีดำภายในของคุณสุก็ข้างในสีดำ
ก็ชอบสีดำ อือหือ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวฮอตมากดำแล้วก็ดำ
เนาะ
<laughs> และเดี๋ยวพยายามหาให้
โอเคงั้นเดี๋ยว
คนขายอยากขายค่ะเนาะ
ปกติสามันโทมาเจอจานะถ้าอย่างนั้นรับผิดชอบยารับผิดชอบ
ก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันเนี้ยโอเคตอน
응.
ค่ะ
บ่ายตอนบ่ายที่นี่ confirm แล้วว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามอธิบายได้ว่าวันที่เท่าไหร่ถ้า 22ไม่ได้ก็คือเงิน
ใช่ คุณสุ อ่ะ
return
อันนี้เบอร์พี่แหม่มนะคะ
ค่ะ
ชื่อบุษบาค่ะ
ค่ะ
ได้
시라차 쓰다ทำไมไม่ได้
ก็จะเป็นคนละกลุ่มกัน
ก็นั่นเข้มนี่เหมือนกันเนี่ย
คนละกลุ่มกันค่ะแต่พยายามทำให้น้องของพี่มันเป็นแค่อาวุโสเฉยๆ
ค่ะ โอเค
ก็ดูแลให้เนาะอยากให้ลูกค้าพึงพอใจหมดแน่
ค่ะค่ะ โอเค
โอเคค่ะมิสเตอร์โจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่า
ขอบคุณค่ะ